ไม่ได้เข้ามาดำเนินรายการเลยนะคะ เนื่องจากมีสภาพจิตใจที่ ค่อนข้าง <laughs> ใจแย่หน่อยนะคะ เนื่องจากโดนทั้งแม่และพี่เลย กลายเป็นพยาบาล พยาบาลวิชาชีพไปเลย เพราะว่ามีสองรายด้วยกันติดเตียงห้องข้างบนห้องข้างล่าง ทีนี้สภาพเราไม่เคยไม่เคยสูญเสีย เราสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ไป เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว แต่ตอนนี้เรามาเจอภาวะเช่นนั้น เราต้องแข็งแรงทั้งหมด เราต้องร่วมร่วมแรงร่วมใจกัน ก็ทำให้เราขาด ในเรื่องของสถานีไป แต่ก็ยังติดตามทุกๆคนอยู่ แล้วก็เดี๋ยวถ้าแม่ทรงๆ แต่คงคงจะไม่มีโอกาสที่จะ ที่จะที่จะหาย แกก็จะไปแต่ระยะเวลาที่เราขออยู่ใกล้ชิด ใกล้ชิดแกสักนิดนึง จึงทำให้ เออมาจัดรายการเนี่ย ไม่ ไม่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ แต่ใจจริงก็รักและห่วงใยอยู่เสมอนะคะ ที่นี่เปรียบเสมือนครอบครัวของเรา เพราะว่าไม่มีที่ไหน ต้องขอบอกว่าไม่มีที่ไหนที่เหมือนกับร้อยสี่ของเราเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักความผูกพัน แล้วก็การให้เกียรติซึ่งกันและกัน เอ่อ ดีเจหน่อยจะพูดเป็นประจำว่าที่นี่คือ เราจะรักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง ไม่ว่าจะเป็นผอ.ดีแล้วก็บอสก็ดี มีอะไรก็จะ เอ่อสื่อสารด้วยด้วยความรักความเข้าใจกันด้วยดีเสมอมา ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ดูแลคนที่คุณรักอะไรเนี่ยแม่ในช่วงนี้นะคะ ก็ ขออภัยด้วยค่ะ ที่ไม่ได้มาดำเนินรายการ แต่จะทำแต่จะรีบมาให้เร็วที่สุด